หกต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ หัวข้อที่เขาวันเนี้ยนะจ๊ะซึ่งแอล ต้องบอกว่ามันค่อยๆเรียบเรียงมาแล้วถึงวาระถึงวาระก็ต้องให้ในในในส่วนนั้นๆ ตาม step ตาม step ไปเรื่อยๆ วันนี้ อี พี สิบหก เป็นการ ที่เราต้องไม่ตัดสิน ตัดสินตัวเอง เราต้องไม่ตัดสินตัวเองไม่ไม่พูดถึงคนอื่นนะจ๊ะ ช่องนี้เลนนี่กดแรงดึงดูดแอลไม่พูดคือพูดยังไงว่า ทั้งหมดคือตัวเราจริงๆอ่ะใจความสำคัญอ่ะมันคือตัวเราแต่ที่นี่ต้องต้อง เข้าถึงให้มากยิ่งเท่าที่มาก มากเท่ามากเท่าที่จะทำได้เท่าที่จะบอกได้เท่าที่จะให้ได้ในเรื่องของความเป็นเชิงลึกในแต่ละ แขนงต่างๆในในในแต่ละช่วงการ เข้าถึงตัวตนเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองในแต่ละ ไลฟ์ ในแต่ละ อี พี โอเคไหมอืม เมื่อวานแอลให้ในส่วนของการตรวจสอบโลกโลกของเรา วันเนี้ย ต่อกันที ใหม่ เราต้องไม่ตัดสินใจตัวตนของเราตัวเองนี่แหละเราต้องไม่ตัดสินใจไม่ตัดสิน คือไม่ตัดสินตัวเองในถูกความคิด ในถูกการกระทำ ในถูกการตัดสินใจอะไร ต่างๆไม่ว่าจะด้วยคำพูดความคิดอ่านหรือ การกระทำ ทั้งหมดทั้งมวลที่บ่งบอกถึง อารมณ์ของเราต่างๆเราต้องไม่ตัดสินไม่ตัดสินในที่นี้หมายความว่า จิตวิญญาณของเราน่ะ จิตวิญญาณของเรา ต้องการเข้าถึงตัวตนแห่งความรู้สึก ของการเป็นมนุษย์เมื่อเราเข้าใจสิ่งนั้น เมื่อเราทำความเข้าใจต่อความรู้สึก การรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ จิตวิญญาณต้องการร่วงรู้ ในสภาวะความรู้สึก ของการเป็นมนุษย์ เข้าถึงถูกซอกลืบ ของการเกิด เพราะการที่เราตัดสินใจตัดสินตัวเองในภาวะที่เรา ไม่ได้รวงรู้ว่าการเกิดของเราเกิดมาเพื่ออะไรแล้วอ่ะการที่เรามองสมมุติเราเสียใจเราร้องไห้ เรา ทมทุยตัวเองเราด้อยค่าในตัวเอง มันไม่ได้มีไม่ได้หมายความว่าดีหรือไม่ดีถูกหรือผิดมันไม่มีคำนี้เกี่ยวข้อง มันไม่มีคำพวกนี้เกี่ยวข้อง แต่แอลกำลังจะอธิบายและบอกว่าในสภาวะที่เราตัดสินตัวเอง ว่าสิ่งเนี้ยที่เราร้องไห้เรารู้สึกเสียใจเรารู้สึกโดดเดี่ยวเรารู้สึก ต่ำตมในใจในจิต เราแบบ ย่อยยับดับศูนย์ เป็นความรู้สึกที่ เรา ให้ค่าตัวเองเป็นแบบนั้นนั่นคือหมายถึงการที่เราตัดสินตัวเอง แอลบอกว่าความรู้สึกเรานี่ที่เป็นเรื่องลบๆทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลบก็ดีบวกก็ดีเนี่ย มันไม่มีสิ่งใดผิดไม่มีสิ่งใดถูกมันไม่มีสิ่งใดดีหรือว่าแย่ เพียงแค่ เพียงแค่อะไรเพียงแค่ ถ้าเราหากเราให้ ให้คำนิยามนั่นให้คำคำนั่นกับตัวเองเราก็เป็นสิ่งสิ่งนั้นถ้าเราบอกว่าการที่เรา ไม่ไม่เก่งไม่ดีเราเราโง่เขลาเบาปัญญาเรา เราไม่สวยเราไม่เก่งเราขาดแคลนในเรื่องใดๆก็ตามนั่นหมายถึงว่าเรา ได้รับจิตวิญญาณของเราก็ได้รับความรู้สึกนั่น และมันเป็นการดี ที่เอาบอกว่าไม่ให้ตัดสินตัวเองนะคือ คือเราต้องการ จิตวิญญาณเนี่ยเขาเขาถึงในด้านความรู้สึก เขาเข้าถึงในด้านการความรู้สึก ฉะนั้นแล้ว ที่แอลบอกในข้อเนี่ยเกี่ยวกับการที่เราไม่ตัดสินตัวเองนั่น เราต้องอนุญาต เราต้องอนุญาต แล้วรู้สึกขอบคุณ